สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งเนเธอร์แลนด์ ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งเนเธอร์แลนด์ ในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งเนเธอร์แลนด์ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีวิลเลม อเล็กซานเดอร์แห่งเนเธอร์แลนด์ กรุงเฮก ในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ และทรงพระเกษมสำราญ ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าและความวัฒนาถาวรของประเทศและประชาชนชาวเนเธอร์แลนด์ สัมพันธไมตรีอันดีระหว่างประเทศไทยและราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ โดยเฉพาะระหว่างพระราชวงศ์ของเราทั้งสอง เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าและน่าชื่นชมยิ่ง สำหรับหม่อมฉันและประชาชนชาวไทย หม่อมฉันเชื่อมั่นว่ามิตรภาพที่สนิทสนมแน่นแฟ้นนี้จะเป็นพื้นฐานส่งเสริมให้ความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือระหว่างกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าการลงทุนและการเกษตร เจริญงอกงามขึ้นอย่างรวดเร็วต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสงขลา วันนี้เวลา สิบนาฬิกาเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารสิริรักษ์โรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคีมูลนิธิท่งเสียเส้งตึงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทดแทนอาคารหลังเก่าที่ใช้ชื่อว่าคลินิกท่งเสียเส้งตึงซึ่งเปิดให้บริการรักษาผู้ป่วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด และเริ่มไม่เพียงพอต่อการรองรับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้น มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเส้งตึงจึงได้ก่อสร้างอาคารหลังใหม่ขึ้นจากเงินทุนของมูลนิธิร่วมกับเงินบริจาคของคหบดีชาวหาดใหญ่โดยได้พระราชทานชื่ออาคารว่าสิริรักษ์หมายถึงอาคารที่เป็นแหล่งการรักษาอันเป็นมงคลและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับที่ป้ายชื่ออาคารเป็นอาคารสูงเจ็ดชั้นขนาดห้าสิบหกเตียงสามารถให้บริการอย่างครบวงจรอาทิห้องคลอดห้องส่องกล้องห้องผ่าตัดและห้องกายภาพบำบัด โรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคีมูลนิธิท่งเสียเส้งตึงเป็นกิจการสาธารณกุศลด้านการรักษาพยาบาลเพื่อให้บริการด้านการรักษาและส่งเสริมสุขภาพของประชาชนผู้ยากไร้ผู้ใช้แรงงานนักบวชและผู้ด้อยโอกาสโดยไม่แสวงหาผลกำไรช่วยให้ประชาชนได้เข้าถึงการบริการด้านสาธารณสุขที่มีคุณภาพรวดเร็วและเท่าเทียมรวมทั้งยังมีส่วนช่วยลดการแออัดและลดภาระงานของหน่วยงานภาครัฐอีกทางหนึ่ง โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติมูลนิธิและหน่วยไตเทียมซึ่งเปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ให้บริการผู้ป่วยไปแล้ว สองร้อยสามสิบ รายจากเดิมมีเตียงฟอกไต สอง เตียงปัจจุบันขยายเป็น ยี่สิบเก้า เตียงเพื่อรองรับผู้ป่วยที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น พร้อมกันนี้ทรงพระอักษรจีนท่งเซียอีย่วนแปลว่าโรงพยาบาลท่งเซีย เวลา สิบสองนาฬิกาสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเส้งตึงภายในบริเวณโรงพยาบาลทรงวางพวงมาลัยสักการะหลวงปู่ไต้ฮงโจซือซึ่งเป็นที่เคารพเลื่อมใสของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์และมาเลเซียส่วนใหญ่จะมาขอพรเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานและขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย หลวงปู่ไต้ฮงโจซือเดิมชื่อนายเอ็กแซ่ลิมเกิดในสมัยราชวงศ์ซ้องปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด เคยรับราชการเป็นนายอำเภอเมืองเส้าซิงมณฑลเจ้อเจียงต่อมาอุปสมบทเป็นพระได้ฉายาว่าไต้ฮงได้ออกธุดงค์และเห็นถึงความทุกข์ยากของชาวบ้านในด้านการรักษาพยาบาลจึงช่วยเก็บศพทำพิธีสวดและฝังศพ ต่อมาได้ย้ายไปจำวัดแถวริมแม่น้ำและมีความเห็นที่จะสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแต่ได้มรณภาพก่อนชาวบ้านจึงช่วยกันสร้างต่อจนแล้วเสร็จและสร้างศาลเจ้าไว้สักการะบูชาใช้ชื่อว่าป่อเต็กแปลว่าคุณานุสรณ์และขนานนามหลวงปู่ว่าไต้ฮงโจซือแปลว่าบุพจารย์ไต้ฮง ต่อมาได้เกิดโรคระบาด ชาวบ้านล้มตายจำนวนมาก หลวงปู่มาเข้าฝันให้เก็บศพไร้ญาติ แจกยาและรักษาโรคแก่ผู้ยากไร้ ชาวบ้านจึงเกิดความศรัทธาก่อตั้งมูลนิธิขึ้น เพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของหลวงปู่ไต้ฮงโจซือ
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงประสบความสำเร็จในการประสานความร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาและประเทศญี่ปุ่น ด้านการพัฒนายาชีววัตถุ งานวิจัยด้านผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ และทรงนำวิทยาการสมัยใหม่มาสู่วงการสัตวแพทย์ไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
นับเป็นความโชคดีของปวงชนชาวไทยและประเทศไทยที่เรามีเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระปณิธานและพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลทรงตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาสุขภาพอนามัยที่ดีของประชาชนและโอกาสในการรับการรักษาที่มีประสิทธิภาพควบคู่กับการมียาที่ดีและมีคุณภาพราคาเหมาะสมประชาชนเข้าถึงได้และประเทศไทยมีความมั่นคงทางยาจึงนำไปสู่การเสด็จไปเยือนสหรัฐอเมริกาและประเทศญี่ปุ่นในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา จากพระปณิธานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจึงทรงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยโดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอันทันสมัยเพื่อทรงนำความรู้ความก้าวหน้าและการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยทรงตระหนักว่าการจะประสบความสำเร็จตามพระปณิธานในการช่วยเหลือประชาชนในระยะเวลาอันรวดเร็วนั้นจำเป็นที่จะต้องแสวงหาทั้งองค์ความรู้และพันธมิตรที่มีประสบการณ์และเทคโนโลยีอันทันสมัยจากทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ดังนั้นศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจึงเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจและประสานความร่วมมือกับสถาบันชั้นนำต่างๆทั้งจากภาครัฐและเอกชนในสหรัฐอเมริกาและประเทศญี่ปุ่น โดยในระหว่างเสด็จไปทรงงานที่สหรัฐอเมริกา ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ได้ทรงรับฟังการบรรยายถึงแนวทางการพัฒนายาชีววัตถุ
Inventions and discoveries
โดยใช้วิทยาการที่ทันสมัยในการตรวจสอบความปลอดภัยและออกสู่การใช้ได้เร็วขึ้น
in biomedical science, but our manufacturing is lagging. And if we don't up the game,
พร้อมทอดพระเนตรเกี่ยวกับกระบวนการวิจัยและพัฒนายาชีววัตถุของโรงงานผลิตยาชีววัตถุของ National Resilience Biomanufacturing Facility ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองแคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา โดยบริษัท Resilience มีศักยภาพในการผลิตยาชีววัตถุและวัคซีนตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำอย่างรวดเร็ว และมีขั้นตอนการวิจัย กระบวนการผลิตจนถึงการทดลองในการพัฒนายาในทุกขั้นตอนมีความปลอดภัยและประสิทธิภาพของยาเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงมีความพร้อมก่อนออกสู่การนำไปใช้จริงและต้องคำนึงถึงสิทธิประโยชน์ของผู้ป่วยควรได้รับจากการเข้าถึงยาในราคาที่เหมาะสมอย่างรวดเร็วและทั่วถึง ซึ่งทรงสนพระทัยเป็นอย่างยิ่งด้วยสอดคล้องกับพระนโยบายการสร้างความมั่นคงทางยาของประเทศไทย อีกทั้งทรงเข้าร่วมในการประชุมสุดยอดด้านสุขภาพหรือ Health Summit ณ มหาวิทยาลัยทัฟวิทยาเขตเมดฟอร์ด เมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ โดยมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆ จากหน่วยงานด้านการสาธารณสุข และคณาจารย์ จากมหาวิทยาลัยทัฟมาแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกัน ในด้านการพัฒนายาและระบบสาธารณสุขของมนุษย์และสัตว์ ตามแนวทางสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health นอกจากแนวทางความร่วมมือในการพัฒนายาชีววัตถุแล้ว ประเทศไทยยังอุดมไปด้วยความหลากหลายทั้งชีวภาพ ทั้งในท้องทะเล ป่าไม้ และในดิน ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จึงได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่มีศักยภาพ ผลการดำเนินงานเป็นที่ยอมรับในระดับสากลเช่น สถาบันมะเร็งแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาหรือ เอ็น ซี ไอ ณ เมืองเฟเดริก รัฐแมริแลนด์ สหรัฐอเมริกา ในการร่วมกันวิจัยและค้นหาสารสกัดจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่ออกฤทธิ์ในการต้านมะเร็ง ต้านไวรัสเอดส์และโควิด สิบเก้า ของสถาบัน
But one of the issues we have
วิจัยจุฬาภ รณ์
is this.
จน ประสบความ
And here
สำเร็จเป็นที่ยอมรับในกลุ่มงาน
you can see a geometric progression in high throughput screening.
วิจัยศึกษาสารผลิตภัณฑ์
And this is the main way that compounds are tested for potential use.
ธรรมชาติ และมีผลงานตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติส่งผลถึงการเสด็จเยือนในครั้งนี้จะยิ่งกระชับความสัมพันธ์และนำไปสู่การค้นคว้าสารสกัดใหม่ๆที่จะสร้างประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทยและมวลมนุษยชาติตลอดไป
They have been left out of the screen program.
และที่ประเทศญี่ปุ่น ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงให้ความสำคัญต่อการรณรงค์ด้านสุขภาพอนามัยที่ดีของประชาชนและสัตว์เลี้ยง รวมถึงสัตว์ไร้ที่พึ่ง ซึ่งมีความเชื่อมโยงกันในเรื่องการแพร่กระจายของโรคจากสัตว์สู่คนได้ ด้วยพระนโยบายสำคัญภายใต้หลักการสุขภาพหนึ่งเดียวหรือ One Health ที่คน สัตว์ และสิ่งแวดล้อมสามารถอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย ในการนี้ทรงพระกรุณาเป็นประธานในพิธีลงนาม บันทึกความเข้าใจในข้อตกลง ความร่วมมือระหว่าง คณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และโรงพยาบาลสัตว์จัสมิน ประเทศญี่ปุ่น เพื่อประสานความร่วมมือกันทางวิชาการในหลายรูปแบบ รวมถึงการแลกเปลี่ยนบุคลากร การร่วมมือกันด้านงานวิจัย การร่วมมือกันด้านการฝึกอบรม ตลอดจนการประชุมสัมมนาทางวิชาการ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาวงการสัตวแพทย์ของประเทศไทย จึงนับเป็นโอกาสอันดีของประชาชนชาวไทยและประเทศไทย ในการพัฒนาต่อยอด สร้างเสริมศักยภาพบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ในสาขาที่มีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ เพื่อให้ทุกชีวิต ภายใต้ร่มพระบารมี แห่งพระบรมราชจักรี มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง เพื่อเป็นกำลังร่วมกันพัฒนาประเทศชาติให้มั่นคงตลอดไป ถือเป็นการเสร็จสิ้นการเสด็จไปปฏิบัติพระกรณียกิจไปเยือนสหรัฐอเมริกาและประเทศญี่ปุ่นอย่างสมบูรณ์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดรักษาอาการป่วยให้กับสุนัข วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้นสองอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดเนื้องอกบริเวณนิ้วเท้าซ้ายหลังให้กับสุนัขสายพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีเวอร์เพศผู้ชื่อเบคอนอายุ หก ปี ในการนี้ทรงเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือทางการสัตวแพทย์สำหรับทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์จากนั้นทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดสุนัขและทรงใช้ยาดมสลบคงภาวะการสลบพร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพตลอดการผ่าตัดเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับภาวะการเกิดเนื้องอกบริเวณผิวหนังของสุนัขพบได้ทั่วไปในสุนัขหากปล่อยทิ้งไว้นานจะมีโอกาสพัฒนาเป็นมะเร็งได้ดังนั้นเจ้าของสัตว์เลี้ยงควรหมั่นสังเกตหากพบก้อนเนื้อที่ผิดปกติควรนำสัตว์ไปพบสัตวแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยซึ่งการผ่าตัดหรือรักษาร่วมกับเคมีบำบัดและฉายแสงจะเป็นการป้องกันการลุกลามได้ดีที่สุด
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ในการนี้พระราชทานพระอนุญาตให้อธิบดีกรมสุขภาพจิตผู้รับผิดชอบโครงการ To Be Number One Idol พร้อมผู้บริหารครูผู้สอนด้านการแสดงด้านการร้องเพลงและด้านการเต้นนำผู้เข้าประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One Idol รุ่นที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบหก คน เข้าร่วมบันทึกเทปรายการด้วย โดยมีนายธโนไทยเอื้ออมรรัตน์เป็นผู้ดำเนินรายการ โอกาสนี้ได้พระราชทานข้อคิดและคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆแก่เยาวชนที่ขอพระราชทานแนวพระดำริเพื่อน้อมนำไปแก้ปัญหาทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับคณะนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่จะเดินทางไปแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ณ ราชอาณาจักรกัมพูชา วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเจ้าหน้าที่กองอำนวยการนักกีฬาไทยและนักกีฬาทีมชาติไทยรวม สองร้อยห้าสิบ คนรับโอวาทเพื่อเป็นสิริมงคลในโอกาสที่จะเดินทางไปร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ราชอาณาจักรกัมพูชาโดยมีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ประจำทีมรวม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก คนร่วมแข่งขัน สามสิบหก ชนิดกีฬาและ หนึ่ง กีฬาสาธิต โอกาสนี้ประธานองคมนตรีมีโอวาทแก่คณะนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ความว่า ขอให้ทุกท่านมีกำลังกายกำลังใจมีสติและสมาธิสมบูรณ์พร้อมสามารถทำหน้าที่ของตนในการแข่งขันได้อย่างเต็มที่และได้รับชัยชนะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะวางตนได้สมกับเป็นนักกีฬาที่แท้ ผู้ได้พัฒนาทักษะทางกีฬาและพัฒนาจิตใจมาแล้วเป็นอย่างดีคือมีน้ำใจนักกีฬาเคารพกฎกติกาเคารพศาสตร์และศิลป์แห่งกีฬาของตนตลอดจนรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของนักกีฬาไทยให้เป็นที่ประจักษ์ชื่นชมของนานาประเทศสืบไป
องคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจังหวัดมหาสารคาม โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่นจำนวน เจ็ดร้อยสิบ โครงการในพื้นที่ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่บ้านของจังหวัดมหาสารคาม เน้นด้านการศึกษาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมพร้อมกับรับฟังสรุปการบริหารจัดการของคณะต่างๆทั้ง เก้า คณะ และร่วมรับฟังการนำเสนอจากนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม พร้อมทั้งพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษาเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับศักยภาพนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และในช่วงบ่าย องคมนตรีลงพื้นที่ชุมชนส่องเหนือส่องใต้ในอำเภอเมืองเพื่อเยี่ยมชมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยอาทิโครงการพัฒนาขีดความสามารถของกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกพืชเศรษฐกิจโครงการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์อัญชันแห้งด้วยแบรนด์การตลาดโครงการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนและโครงการพัฒนาศูนย์นวัตกรรมเพื่อให้บริการแก่ผู้สูงอายุ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์ห้าแห่งในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านราชาวดีหญิงอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันเอกเพทายสังเอียดเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้พิการและเจ้าหน้าที่จำนวน สี่ร้อยสิบเอ็ด คน และที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านนนทภูมิอำเภอปากเกร็ดทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายธรพัฒน์จินานุรักษ์เชิญสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่เด็กและเยาวชนผู้พิการรวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวน สี่ร้อยสามสิบห้า คน เช่นเดียวกับที่สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์บ้านเกร็ดตระการทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนิพนธ์เล้าสินวัฒนาเชิญสิ่งของและเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่เด็กและเยาวชนหญิงรวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งร้อยสิบคน รวมถึงที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันตำรวจเอกอนุวัฒน์พิชาดุลเชิญสิ่งของและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กและเจ้าหน้าที่จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ตลอดจนที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทอำเภอปากเกร็ดทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสาวณัชชาเลาหะสิรินาถเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่เด็กและเยาวชนเจ้าหน้าที่จำนวน สองร้อยแปดสิบเอ็ด คน ทั้งนี้ทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการดูแลให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงและมีโภชนาการที่ดีอันจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ยังคงมีอยู่ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณปิยณีเทียมอัมพรและดิฉันธนสรอมาตยกุลและคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ